สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด่วนๆครับ แชร์ไปด่วนๆ แชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ วันนี้มาพบกับเจอกับเพื่อนๆทางช่องทางนี้นะครับ ช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ พี่ๆจ๋าเห็นคลิปนี้เห็นไลน์นี้ฝากแชร์ด่วนๆ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่า FC หลายๆท่านครับ อยากนำของมาขายแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ คุณหยิบของของท่านเดินทางมาขายผมได้เลยครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาศรีย่าน ร้านเปิดทุกวันรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคราม พระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญนะครับ พระเลี่ยมทองนะครับ คุณสามารถนำพระของคุณมาเช็คพระฟรีได้ถึงที่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเลยครับ มาได้เลยนะเอ้าใครสะดวกมาได้เลยครับ มีของเก่านึกถึงแบงค์นะ สวัสดีน้องธีรพลครับ สวัสดีครับน้องชาย สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเอ้าใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หากท่านใดที่ดูอยู่นะ แล้วที่บ้าน คุณมีของอยากจะขาย คุณนึกถึงแบงก์ก่อนเลย อันอื่นคุณไม่ต้องดู คุณฟังผมนะครับ หากคุณมีของแล้วคุณอยากจะขาย คุณนึกถึงแบงค์ นะครับ แบงค์เก่าก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ หลายๆ คนไม่เข้าใจ เฮ้ยแบงค์ พี่มีแบบที่แบงค์ตามหาเต็มเลย แต่ทำไมขายแบงค์ไม่ได้ หลายคนสงสัยไหม สวัสดีพี่สาลิสาครับ ขอบพระคุณไลค์รัวๆครับ ขอบพระคุณครับ นะครับ ใครดูอยู่ฝากกดแชร์ให้ผมด้วย อย่างที่บอกครับพี่ๆ ของพวกเนี้ยมีอยู่ทุกบ้าน ผมพูดถูกไหมครับ ของพวกนี้มีอยู่ทุกบ้านและหลายๆบ้านไม่รู้คุณค่า สวัสดีพี่แป้งครับ สวัสดีพี่แป้งเขาดีวินเทจครับ อย่างเช่นเหรียญนี้ครับ ที่วันนี้จะหยิบมาให้ทุกท่านได้ดู เป็นเหรียญห้าบาท ที่หลายๆคน เฮ้ยแบงค์พี่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ แบงค์พี่มีเยอะ สวัสดีพี่จอยครับ พี่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ เอามาขายเมื่อวานผมนั่งอยู่ร้านเอง พี่ฟังนะ ที่แบงค์ประกาศน่ะ พี่มีหายากกว่าของแบงค์อีก นี่เป็นไง ผมประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีสี่สิบ เขาเอาปีสามแปดสามเก้ามาขายผม เขาบอกว่าไง หายากเก่ากว่าปีสี่สิบอีก นี่ไงพี่นะครับ ฟังนะครับ เหรียญห้า รัชกาลที่เก้าที่มันเป็นเหรียญหมุนเวียน สวัสดีพี่ก๊อฟช็อปครับ แชร์แล้วขอบพระคุณครับ นะครับ เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นแบบหมุนเวียนพี่ๆฟังผมนะ มันมีราคาเฉพาะปีอยู่สองปีพศเท่านั้น ปีอื่นไม่มีราคา นะครับคือปีสี่สิบและปีสี่สิบหก ปีอื่นผมบอกเลยคุณเอาไปใช้ เมื่อวานครับก็เถียงกันอยู่ตั้งนานครับเขาบอกว่าเนี่ยมาถึงร้านแล้ว คุณแบงค์ไม่รับ ของฉันเก่ากว่าอีก มาถึงร้านคุณแบงค์ไม่หยิบของดูเลยคุณแบงค์มองอย่างเดียว พี่แค่เรามองดูเราก็รู้แล้วผมพูดถูกไหมนะครับว่าไอเหรียญแบบเนี้ย มันเป็นแบบที่เราตามหาหรือเปล่าพี่ดูดิผมไม่ได้มีเหรียญเดียว ผมมีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญเนี่ยเหรียญห้าบาทแบบเนี้ยเนี่ยพี่ดูดิอ่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นะครับใครที่ดูอยู่ ผมฝากหน่อย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ไปยาวๆเลยแชร์ไปยาวๆเลยเฮ้ยของที่ไอ้แบงค์มันซื้อ <coughs> เฮ้ยของที่ไอ้แบงค์มันตามหา มันเป็นของที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆครับผมไม่ได้มโนสวัสดีอาจารย์เบนลาบุรีชุ่มฉ่ำแต่เช้าเหมือนเดิมกรุงเทพยังไม่ตกนะพี่ สวัสดี TikTok เกือบห้าร้อยคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวใครดูจากทาง TikTok กดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยใครดูจากทาง Facebook กดไลค์รัวๆแข่งกันทาง TikTok ให้ผมหน่อยสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน พี่ๆอย่าลืมนะใครที่ดูอยู่เนี่ย แล้วที่บ้านเนี่ย คุณมีแบบเนี้ยอ่ะพี่ๆดูนะพระเครื่อง พระเครื่องพระเหรียญพระเก่าพระใหม่เนี่ยแบบในถาดเนี่ย พี่รู้ไหม พระแบบนี้มีราคาและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ใครดูอยู่ไลค์รัวๆให้ผมหน่อยใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วในระบบให้มันจับด้วย เดี๋ยวผมมีกิฟต์ เดี๋ยวมีของขวัญ นะครับแจกเฉพาะคนที่แชร์นะครับขอบพระคุณครับนะครับปานี่พี่เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน ใครแชร์แล้วเฮงๆรวยๆนะครับขอบพระคุณครับซื้อขายกับแบงค์ทำไมต้องทำใบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ฟังนะซื้อขายกับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ <coughs> บัตรประชาชนก็ไม่ต้องอะไรเลยค่าบัตรรับประกันบัตรรับรองค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่ต้องเสีย ใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพ ย้ำนะครับใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพเก็บเงินค่าอะไรบางทีอ่ะส่งรูปไปส่งรูปไปให้โจรโจรตีเก้าแสนแปดแสนล้านหนึ่งแต่โจรบอกว่า ต้องทำใบรับประกัน พี่นัดดาแชร์แล้วพี่สาริสาแชร์แล้วขอบพระคุณครับต้องทำใบรับประกันก่อนถึงจะขายได้ ต้องเสียค่าจองคิวก่อนถึงจะขายได้ผมบอกเลยนะครับใครเก็บเงินคุณ ใครที่เอาเงินคุณไปแม้แต่ร้อยเดียวพวกนี้มิจฉาชีพล้วนๆแชร์แล้วครับขอบพระคุณครับ อาจารย์เบนบอกว่าราชบุรีเปียกแต่เช้านะท่วมไปก่อนท่วมไปก่อน ราชบุรีท่วมแต่เช้านะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับสวัสดีครับอ่ะนี่พี่อ้อบอกเคยเจอนี่พี่โกสายบอกเคยเจอนี่เห็นป่ะพี่ยำแชร์แล้วขอบพระคุณครับอย่างที่บอกครับพี่ฟังนะพระเครื่อง ที่อยู่ที่บ้านของพี่ๆเนี่ยเนี่ยพี่ดูเด่นเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย มันสามารถท่านสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินที่เราได้ คุณมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านสวัสดีเกือบห้าร้อยครับ คุณมีพระเครื่องอยู่ที่บ้าน คุณหยิบพระของคุณมาเช็คพระฟรี เอามาเช็คสวัสดีพี่สุภาวดียงยศครับจากขนอมครับสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับสวัสดีพี่วรากรแชร์แล้วครับ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณชี้แจงให้กับทุกท่านฟังอยู่ประจำเลย เฮ้ย ซื้อขายกับแบงค์เข็มเพชรเนี่ย ไม่ต้องทำใบมีพระเครื่อง เอามาแลกเงิน มีพระเครื่องเอามาขายเอามาเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดเมื่อวานครับผมซื้อพระชุดนี้มาเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนื้อดิน พังพังเนี่ยสามองค์ เนี่ยพี่ดูนะ สภาพเนี่ย พี่ดูดิพังพังพี่รู้ไหมอาจารย์เบลล่าบุรีขอบคุณครับพี่รู้ไหมสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบห้าท่านจากทาง เฟซบุ๊ก ครับ พี่รู้ไหมครับ ว่าพระที่สึกสึกพังพังแบบเนี้ย สององค์รับเงินกลับบ้านเกือบหกหมื่นอ่ะ พี่คิดว่าเงินหกหมื่นเยอะหรือน้อยพิมพ์บอกผมหน่อยสวัสดีพี่ดวงดีครับ สวัสดีครับราชบุรีเปียกแต่เช้าเลยอาจารย์สวัสดีพี่บุญเชื่อมจากจังหวัดแพร่ครับ เชื่อผม นะครับผมเนี่ยบอกเลยว่า ร้านเราเนี่ยซื้อจริงบางคนถามว่าเฮ้ยแบงค์ซื้อจริงป่ะ แบงค์ซื้อจริงหรือเปล่า อ่ะ แบงค์ซื้อจริงหรือเปล่าแบงค์ซื้อจริงนะครับคุณมีแบบที่เราตามหาหรือเปล่าเนี่ยพระเครื่องเนี่ยพี่ดูเด็กพระเครื่องแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย พระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระเนื้อผงคุณเอามาขายผมได้ คุณคิดว่าเงินเยอะหรือน้อยพิมพ์บอกผมหน่อย <coughs> นะครับฟังนะพระสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้แบงค์เหรียญสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้อยู่ที่พวกพี่ๆแล้วแหละสวัสดีพี่พัทรวดีจากพิษณุโลกครับ เยอะเห็นไหม พี่เงินหกหมื่นโคตรเยอะสำหรับผมก็เยอะฟักตังออกจากกระเป๋าเนี่ยผมยังนั่งคิดเลยหากเก๊ล่ะ หากมันเกิดการเก๊การเกิดการผิดพลาด หกหมื่นเนี่ยหายไปเลยนะ แต่คุณรับเงินผมไปคุณใช้ได้เลยคุณไม่ต้องไปตกใจครับสวัสดีพี่หงไพวันครับสวัสดีพี่สาวเงินล้านครับ อย่างที่บอกครับ FC ท่านใด ฟังนะที่ดูแบงค์อยู่ แล้วที่บ้าน คุณมีของเหล่านี้สวัสดีพี่ภาคภูมิครับแบงค์เหรียญพระ บางคนบอกว่าเฮ้ยแบงค์ พี่อยากจะมาหาแบงค์ที่ร้านแต่พี่กลัวจะเสียเวลา พี่ส่งรูปมาประเมินราคาครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม คุณส่งรูปมาประเมินราคาได้เลย สวัสดีพี่บอลครับ สวัสดีพี่บอลโบบีมครับพี่วุฒิบอกว่าเยอะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ คุณมีแบบเนี้ยคุณเอามาเปลี่ยนแปลงเป็นเงินที่เรา หลายๆคนไม่เข้าใจเฮ้ยแบงค์พี่อะ มีแบบแบงค์เลยแต่ทำไมแบงค์ไม่ซื้อนี่เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ผมพูดถูกปะ ผมบอกเลยนะครับเหรียญที่เรารับซื้อ ตามใบแบบนี้เรามีเอกสารในการยืนยันว่าสิบบาทซื้อปีอะไรบ้างอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยเถียงกับลูกค้า ผมรับห้าบาทปีสี่สิบถูกไหม <coughs> ขอบคุณหัวใจส้มครับขอบคุณดอกกุหลาบครับขอบพระคุณครับ พี่ฟังนะผมรับห้าบาทปีสี่สิบเขาบอกว่าฉันมีสามแปดฉันมีสามเจ็ดฉันมีสามเก้าเก่ากว่าสี่สิบนี่ทำไมคุณไม่รับไม่รับซื้อจริงนี่หว่านี่ไง สวัสดีพี่ดาวโสภาครับสวัสดีพี่เพื่อนครับ นะครับอย่าลืมนะของที่แบงค์รับซื้อของที่แบงค์ตามหาเป็นของที่มันเล่นกันมาอย่างช้านานแล้ว เพียงแต่ไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาให้พี่ๆหลายๆคนรู้ครับ ว่าเฮ้ยไอของแบบเนี้ย มันขายได้เนี่ยพี่ดูเด็กเนี่ยพระแบบเนี้ยเนี่ยอ่ะเนี่ยที่หยิบมาให้ดูเนี่ย เนี่ยพระเครื่องแบบเนี้ย ถาดเนี้ยหลายๆแสนนะครับเนี่ยเนี่ยเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยเมื่อวานก็เช่ามาสามเหรียญเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยแบบเนี้ย คุณมีมาเนี่ยเนี่ยขั้นต่ำสตาร์ทได้เลยบางบ้านมีทีสี่สิบเหรียญเนี่ยเหรียญละหมื่นเนี่ยแบบเนี้ย หนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทคุณลองจินตนาการดูหากที่บ้านคุณมียี่สิบเหรียญนะ เยอะไหมครับร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านครับพี่พีรพัฒน์ถามว่าเหรียญห้าบาทปีสามสิบมีราคาไหมห้าบาทปีสามสิบไม่มีราคาครับอ้าว FC ใครที่ดูอยู่ตรงนี้มีคำถามถามมาเดี๋ยวผมตอบให้เดี๋ยวไปเราไปพบเจอกันที่ร้านนะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าร้านนะร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านเปิดทุกวันมาได้เลยแปดโมงครึ่งนะครับถึงห้าโมงเย็นคุณนำแบงค์นำเหรียญนำพระนำเครื่องเงินนำของที่คุณอยากจะขายมาได้เลยนะ เราซื้อของคุณแน่นอนครับ สวัสดีพี่คมสันครับพี่ก็ถามว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกรับไหมเหรียญห้าบาทปีสี่หกมีราคาครับหนึ่งเหรียญสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยพี่ยี่สิบแปดกุมภาถามว่าวันอาทิตย์ร้านเปิดไหมคะวันอาทิตย์ร้านเปิดนะครับ มาได้เลยครับพี่คมสันบอกว่าพรุ่งนี้กำลังจะเดินทางมาที่ร้านมาได้เลยก่อนท่านใดจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆลองศึกษาดูสักนิดครับ เฮ้ยมันเหมือนกับที่ไอ้แบงค์เนี่ย มันรับปะ เฮ้ยมันเหมือนกับที่ไอ้แบงค์มันซื้อจริงหรือเปล่า ใครดูอยู่นะพี่จ๋าผมขอฝากหน่อย นะครับนี่นี่นี่ผมขอถ่ายนี้นะนี่ผมขอฝากหน่อยนะใครดูอยู่นะครับขอฝากหน่อยนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับประเมินราคาฟรีนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บ นะครับมีพระมีเหรียญไหนรับบ้างครับผมมีเหรียญจีนเหรียญไทยจะได้แยกไว้ขึ้นไปหาเหรียญไทยที่หายากแบงก์ก็ซื้อเหรียญจีนที่หายากแบงก์ก็ซื้อแต่หากเป็นเหรียญแบบธรรมดาแบงก์ยังไม่ซื้อนะครับเหรียญบาทเรือหงรับไหมนี่เหรียญบาทเรือหงนี่แบบนี้เหรียญละสามพัน แต่หมุนมาแบบนี้พระเศียรจะต้องตรงนะ หากเป็นพระเศียรกลับแบบธรรมดาไม่มีราคานะครับแบงก์ยังไม่ซื้อนะครับ นะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดมีคำถามถามมาเลยเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยมีราคาไหมยังไม่มีครับ นะครับเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามรับไหมรับครับ สวยๆเหรียญละหนึ่งล้าน สวยๆเหรียญละหนึ่งล้านไม่สวยเหรียญละห้าแสนเหรียญละเจ็ดแสน เยอะไหมล่ะ <coughs> สำหรับผมโคตรเยอะ ผมบอกเลยสำหรับผมโคตรเยอะ ดูไว้เลยครับอ่าสวัสดีเจลี่นะครับอ่าเพจจริงล้านเปอร์เซ็นต์ขอบพระคุณครับนะครับสวัสดีเจลี่เฟนไฟซิ่งนะครับสิบบาทปีสามเจ็ดรับไหมสิบบาทปีสามเจ็ดยังไม่ค่อยมีราคา จำนวนการผลิตมันเยอะมันเลยไม่มีราคา สวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์แปลกรับไหมหากแปลกผมซื้อ หากแปลกผมซื้อแน่นอนครับพี่สมพงษ์ถามว่า ต้องทำใบรับรองใบรับประกันไหมผมบอกเลยครับบัตรรับรองบัตรรับประกันค่าจองคิวไม่มีการเรียกเก็บ ไม่มีการเรียกเก็บแม้แต่บาทเดียวเลยเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองพันห้าร้อยราคาเท่าไหร่หากเป็นเหรียญแบบธรรมดายังไม่มีราคาแต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่พิมพ์เล็กนี่ไปศึกษากันดูพิมพ์เล็กขีดลงตรงกลางพอพานอันละแสน นี่พิมพ์เล็กขีดลงตรงกลางพอพานอันละแสนเหรียญยี่สิบห้าตังค์พี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญพิมพ์เล็กคุณมีแบบเนี้ยติดต่อมาครับอ่าพี่เดือนนภาบอกว่าถ้าขายได้จะเอาตังค์ไปจ้างเขาไถนา นะครับบางทีขายของได้อาจจะเลิกทำนาเลยก็ได้นะ ผมพูดจริงๆบางคนบางบ้าน มี ของพวกนี้อยู่เยอะ ต้องพูดเลยว่าเยอะอ่ะนี่ผมเชื่อใครอยากรวยฟังตรงนี้ ใครอยากได้เงินใช้ฟังตรงนี้ ที่บ้าน ใครมีพระเครื่อง เนี่ยพระแบบเนี้ยพระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเนื้อผงพิมพ์คำว่ามีแล้วกดไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยอ่ะผมรอดู เนี่ยเอาเฉพาะคนที่อยากรวยพี่คนที่อยากได้ตังค์ดีกว่าอย่าบอกว่ารวยเลย บางคนมีของแบบนี้เยอะมาก วางไว้เก็บไว้แจก เหรียญห้าเก้าเหลี่ยมปีหนึ่งห้ารับไหมเป็นบล็อกธรรมดายังไม่รับครับนี่เห็นมานี่มีแต่คนมี เอาเนี่ยใครอยากใครอยากรวยเนี่ยเอาพิมพ์มา <coughs> เนี่ยมีแต่คนบอกมีเต็มเลย TikTok ขอบพระคุณครับ นะครับพี่นัดดาบอกมีเนี่ยพี่เห็นมาอ่ะขอไลค์รัวๆด้วยกดแชร์ให้ผมด้วย พระเครื่อง ผมจะบอกทริคเล็กๆให้ในการเอาพระเครื่องของคุณมาขาย และบางคน มีเงินล้านเนี่ย วางอยู่ สวัสดีเสียดิวครับสวัสดีพี่ดิวครับพี่ดิวแห่งสะพานควายนะครับสวัสดีพี่ดิวอาทิตย์นะครับสวัสดีครับเสียไม่เจอพี่ดิวพี่ดิวจำทางมาสี่ย่านได้ปะเนี่ย พี่ดิวจำทางมาสี่ย่านได้บ้างไหม นะครับนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะครับบ้านใดที่มีพระพิมพ์มีแล้วกดไลค์รัวๆมาของพี่ดิวมีเป็นกุลุตเลยนะครับมีเป็นกล่องเลยนะครับ มีแบบนี้คุณหยิบขึ้นมาและ ลองดูครับ ไอ้แบงค์เนี่ย มันรับเช่าพระ ไอ้แบงค์เนี่ยมันเช็คพระฟรี คุณหยิบพระของคุณมาครับไม่ว่าพระของคุณจะเป็นแบบไหน ผมรู้หลายๆคนมีพระหลายๆคนอยากขายได้หลายๆคนอยากจะได้เงินไปใช้ผมพูดถูกป่ะเดี๋ยวผมขอตอบไลน์ที่ร้านด้วยนะครับ หลายๆคนอยากจะได้เงินไปใช้ เพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับ บางคนมีพระอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกุลุตกุลุต นะครับบางคนมีพระอยู่เยอะมากที่บ้าน <coughs> คุณนำพระของคุณมาเช็คที่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณได้เลยร้านเราประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีการเก็บเงินค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะครับไปไม่ถูกแล้วเดี๋ยวส่งรถไปรับ ผมพูดถูกไหมบางคนเนี่ยอ่ะพี่ดูนี่เดี๋ยวผมหยิบไปดูพี่คิดว่า เอาจิ๋วๆแล้วกันนะเดี๋ยวหาหาองค์เล็กๆก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ โอ้โหหยิบไม่ถูกนะนี่นี่นี่เอานี่แล้วกัน เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยคุณคิดว่าราคาเท่าไหร่ เมื่อวานซื้อมาเนี่ยเจ็ดพัน พี่ลองคิดดูครับหากเรามีร้อยองค์ล่ะ และพระแบบนี้ในสมัยก่อนยังไม่มีการเล่นหา พระแบบนี้ในสมัยก่อน บอกพี่ๆไว้ตรงนี้เลยเขาเอาไว้แจก เขาเอาไว้แจก นะครับใครที่ดูอยู่นะผมฝากหน่อย ผมฝากนิดนึง แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยประเมินราคาฟรีทุกชิ้นเลยครับ บางคนเฮ้ยแบงค์พี่มีแบบนี้เต็มเลย แบงค์ซื้อจริงหรือเปล่า พี่ขนมานะ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองห้าสองสามมีราคาไหมยังไม่มีครับ <coughs> ยังไม่มีครับห้าสิบสตางค์ปีสองสามยังไม่มีราคาในการรับซื้อครับ ไม่มีจักองค์ขอแบ่งใช้หน่อยพอป่ะพี่ดิว เสียดิวพอไหมเสียดิวมาเอาไปให้หมดเลยนะครับสำหรับพี่ดิวนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นพรรคพวกอันนี้ก็เป็นเพื่อนอันนี้ก็เป็นรุ่นพี่อันนี้ก็โหต้องเรียกว่ารู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับก็เป็นเพื่อนที่แสนดีดีกว่าสวัสดีพี่นเรศนะครับสวัสดีพี่สมบัตินะครับนะครับมีพระปากน้ำรุ่นแรกอยากให้คุณแบงค์ดูพระปากน้ำเนี่ยต้องบอกก่อน มีละรุ่นแรกเนี่ยผมเคยซื้อถูกสุดองค์หนึ่งเจ็ดพันสภาพไม่เห็นอะไรแล้วนะเหลือแต่เม็ดท็อฟฟี่เลย และเคยซื้อเคยเช่าหาสูงสุด แปดแสนแปดหมื่นบาทขายไปแปดแสนเก้าครับ พี่พระมีหลากหลายสภาพอย่างเช่นพ่อปานเนี่ยอ่ะพี่ดูเนี่ยเนี่ยพ่อปานเนี่ย อดีตเคยสวย แบบเนี้ย พี่ดูนะอดีตเคยสวยถ้าสวยองค์หนึ่งหลักแสน อดีตเคยสวยแบบนี้เหลือองค์หนึ่งหมื่นกว่าบาท เนี่ย และหลายๆคน มีพระอยู่ หยิบพระของคุณมาครับหยิบแบงค์ของคุณมาครับหยิบเหรียญของคุณมาครับ และมาดูและมาพิจารณากันบางคนเฮ้ยฉันเนี่ยมีแบบนี้เพียบ แต่เดินทางมาแล้วไอ้แบงค์มันไม่ซื้อแม่งไม่ดูเลยเนี่ยเป็นคำถามที่ผมไปเห็นตามคอมเมนต์เนี่ยผมพูดจริงผมบอกเลยครับ เอาตาขวานี่เอียงเล่ๆแบบนี้ผมยังรู้เลยว่าเล่นไม่เล่นผมพูดจริง มีพระพินัดดาบอกว่ามีพระพุทธชินราชรุ่นหนึ่งรับไหมรับครับ เหรียญบาทปีสองห้ารับไหมมีราคาต้องเป็นพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ไม่มีราคาครับเอาใครมีคำถามถามมาเลยอะ ติ๊กต็อก ครับ มีเหรียญสิบแบบสองหัว ซื้อไหมเหรียญสิบบาทสองสีมีราคาต้องเป็น ครุฑไทยพาณิชย์ ถึงมีราคา อ่ะใครมีคำถามถามมา สวัสดีพี่ถวายครับ FC จากร้อยเอ็ดครับ นะครับก็เอาเป็นว่า FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่ณขณะนี้ ผมขอหน่อย กดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยช่วยแชร์คลิปนี้ครับเพราะว่าคลิปนี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากเหรียญหนึ่งบาทที่อยู่ในมือคุณอาจจะแปลเป็นเหรียญละแสนเนี่ยถุงนี้เหรียญละแสนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นเหรียญละหนึ่งแสนเนี่ยเนี่ยคุณเจอเนี่ยเนี่ยหยิบมาวางให้ดูเนี่ยหยิบให้ดูไหนๆก็หยิบแล้ว เหรียญบาทแบบเนี้ย คุณมีคุณเอามานะ เนี่ยสวยๆอนละแสน เนี่ยตาแผ่นดินเนี่ยหลายๆคนมีอยู่อ่ะหลายๆคนมีเหรียญนี้อยู่เห็นปะ สวยๆอันละหนึ่งแสนนะครับแชร์แล้วพี่มาม่าขอบพระคุณครับนะครับเอาใครดูอยู่นะมีเหรียญตาแผ่นดินกลับไปดูนะครับยอดเจดีย์ชี้ไปที่ยอยักษ์เนี่ยมาขายเราได้นะอันละหนึ่งแสนนะครับ นี่มันต้องแบบนี้อ๋อนี่บล็อกเกอร์บล็อกเกอร์เขารีวิวแบบนี้นี่พี่เห็นไหม นะครับยอดเจดีย์มันตรงกับยอยักษ์พี่เห็นไหม เนี่ยใครคิดว่าตัวเองมีหยิบมาหยิบเหรียญของคุณมาและมารับเงินสดกลับบ้านเอาเหรียญของคุณมาขายเอาพระของคุณมาขายดีกว่าไปกู้ดีกว่า จะบอกว่าไงดีกว่าไปกู้ครับเอาเงินไปใช้เอาเงินไปใช้จ่ายดีกว่านะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดนะครับ มี ของอยากจะขายคุณสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านมีแบงค์มีเหรียญมีพระ ติดต่อเรามาแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนและอันนี้ขอฝากหน่อยนี่อันนี้ขอฝากหน่อยอันนี้พระนะพี่ดูนะพระเรารับไม่อั้น นี่เหรียญเก่าเหรียญเงินรัชกาลที่ห้าแบบนี้เรารับไม่อั้นใครมีติดต่อเรามาครับและนี่อันนี้ฝากหน่อย หลายๆคนนี่ อันนี้คืออะไรเอ่ยนี่คือแบงค์ต่างประเทศ ที่อยู่ตามบ้านของพี่ๆแล้วได้ยกเลิก การใช้งานไม่สามารถแลกค่าที่ไหนได้เห็นไหม ไม่สามารถแลกค่าตามธนาคารได้อันไหนแลกธนาคารได้คุณเอาไปแลก อันไหนที่เป็นรุ่นเก่าคุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณดีกว่าเอาไปเก็บไว้โดยที่คุณแลกค่าไม่ได้ แบงค์ต่างประเทศแบงค์ที่มันใช้แล้วแบงค์ที่มันยกเลิก แบงค์ชำรุดเนี่ยรุ่นเก่าอย่างเงี้ยเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วคุณนำมาแลกได้ที่ร้านเรา ร้านเรารับซื้อเพื่อการสะสมและใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีแบงค์แบบนี้นี่เนี่ยญี่ปุ่นรุ่นเก่าเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วมันแลกเงินไม่ได้แล้วนะครับอย่าลืมนะมีแบงก์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับขาดชำรุดที่ไม่สามารถแลกค่าธนาคารได้นะครับคุณสามารถนำมาแลกที่เราได้แบงก์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับซื้อของคุณแน่นอนครับเดี๋ยวโปรยให้ดูนี้นะครับสมัยก่อนคุณพ่อผมเนี่ยชอบโปรยธนบัตรแบบนี้นะครับ เห็นปะนะครับใครดูอยู่นะอย่าลืมนะมีแบงก์ต่างประเทศมีเหรียญต่างประเทศมีของเก่าแล้วอยากจะขายนึกถึงผมได้เลยนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนี่นี่นี่แบงค์เก่าแบบนี้มีราคามากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนครับคุณนำมาแลกนำมาเปลี่ยนได้ที่ร้านเราร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาศรีย่านนะครับพี่อาสอบอกว่าแชร์ห้ากลุ่มแล้วขอบคุณพี่อาสอครับนะครับใครดูอยู่ก็ฝากทักทายสวัสดีพี่โอตินะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแชร์คลิปนี้ไปให้ญาติของท่านดูว่าเฮ้ย <coughs> ของเนี่ยที่มันอยู่เนี่ยตามบ้านของเราอ่ะมันแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้และแลกได้ใครดูอยู่อยากจะได้เงินใช้นึกถึงแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับวันนี้ครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์รัวๆฝากกด subscribe เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวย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 